สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมหุ้น Oklo บริษัทพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเมื่อวานถึงพุ่งขึ้นกว่า 4%เลย
สวัสดีครับ ใช่ครับ กระแสกำลังมาแรงเลยทีเดียว
มีอะไรเกิดขึ้นกับ Oklo เหรอคะเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กที่เขาพัฒนามาร่วม 10 ปีแล้วด้วย
ใช่เลยครับ ประเด็นหลักก็คือความคืบหน้าล่าสุดนี้แหละครับ ที่ Oklo เขาเพิ่งผ่านการประเมินความพร้อมเบื้องต้น หรือที่เรียกว่า Pre-Application Readiness Assessment จากทางคณะกรรมการกำกับนิวเคลียร์ของสหรัฐ หรือ NRC นะครับ
อ๋อ การประเมินความพร้อมเบื้องต้น หมายความว่ายังไงคะ คือเหมือนเป็นไฟเขียวแรกเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นเหมือนการตรวจการบ้านเบื้องต้น ว่าเอกสารต่างๆ ที่ Oklo เตรียมมายื่นขอใบอนุญาตก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย มันมีความพร้อม มีความครบถ้วนนะ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ายังไม่ใช่การอนุมัติให้สร้าง แต่เป็นการบอกว่าเอกสารคุณดูดี พร้อมจะยื่นเรื่องขออนุญาตจริง ๆ แล้วนะ แบบนี้
ถูกต้องครับ เป็นการยืนยันว่าไม่มีช่องโหว่ร้ายแรงอะไรในขั้นตอนนี้ แล้ว Oklo ก็พร้อมจะเดินหน้ายื่นขอใบอนุญาตตัวจริงได้เลย ซึ่งเขาตั้งเป้าจะยื่นให้ทันภายในสิ้นปีนี้ที่ Idaho National Laboratory ครับ
สิ้นปีนี้เลย ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะคะ แล้วทาง NRC เขาว่ายังไงบ้างคะ มีคอมเมนต์อะไรน่ากังวลไหม
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ NRC เขาบอกว่าไม่พบประเด็นสำคัญอะไรที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมในขั้นตอนนี้เลยนะครับ คือมองว่า Oklo เนี่ยเตรียมตัวมาดี พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้ว
โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับนักลงทุนเลยสิคะ
แน่นอนครับ เพราะหน่วยงานกำกับดูแลใหญ่อย่าง NRC ออกมายืนยันแบบนี้ ความเชื่อมั่นมันก็มา ก็ไม่แปลกใจที่ราคาหุ้นจะตอบรับเชิงบวก ปิดไปที่ 67.17 ดอลลาร์เมื่อวานนี้ทำให้มูลค่าบริษัทหรือ Market Cap เนี่ยแตะหมื่นล้านดอลลาร์ไปแล้วครับ
หมื่นล้านดอลลาร์ว้าว ไม่น้อยเลยนะคะสำหรับบริษัทที่ยังอยู่ในช่วงพัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้ ทีนี้กลับมาที่ตัวเทคโนโลยีเขาหน่อยค่ะ แนวคิด Aurora Powerhouse ที่ว่าเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ย มันต่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใหญ่ ๆ ที่เราเคยเห็นยังไงคะ
ครับ ตัว Aurora Powerhouse เนี่ยเป็น SMR หรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กแบบ Fast Reactor นะครับ จุดเด่นคือ 1. ขนาดเล็กมาก 2. คือออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงที่รีไซเคิลได้ และที่สำคัญคือ 3. เขาตั้งใจจะให้ติดตั้งใกล้กับลูกค้าหรือชุมชนที่ต้องการใช้ไฟฟ้าได้เลย แล้วก็ทำงานคล้ายๆ กึ่งอัตโนมัติ ขายไฟฟ้าตรงให้ผู้ใช้เลยครับ
ติดตั้งใกล้ลูกค้าขายไฟตรง อันนี้แบบว่าเปลี่ยนโมเดลธุรกิจพลังงานไปเลยหรือเปล่าคะ จากเดิมที่ต้องสร้างไกลๆ แล้วส่งผ่านสายส่งยาว
ใช่ครับ นั่นคือวิสัยทัศน์เขาเลย คือถ้าทำได้จริง มันจะเป็นการปฏิวัติรูปแบบการจ่ายไฟฟ้าเลยทีเดียว
ๆ น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วตามแผนของ Oklo เนี่ย เราจะได้เห็น Aurora Powerhouse เริ่มทำงานจริง ๆ เมื่อไหร่คะ
เป้าหมายที่เขาวางไว้นะครับ คือเริ่มเดินเครื่องโรงแรก แล้วก็เริ่มมีรายได้จริง ๆ เนี่ย ภายในปี 2027
2027 อีกประมาณ 3 ปี
ใช่ครับ แต่ว่ากว่าที่บริษัทจะถึงจุดที่เรียกว่าคุ้มทุน แล้วก็เริ่มทำกำไรได้จริง ๆ เนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขามองว่าอาจจะต้องรอถึงราวๆปี 2030 หรืออาจจะหลังจากนั้นไปอีกหน่อยครับ
อ๋อ หมายความว่าถึงจะเริ่มเดินเครื่องได้ในปี 2027 ก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าธุรกิจจะอยู่ตัวแล้วก็ทำกำไรได้จริง
ครับผมก็เป็นธรรมดาของโครงการเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สเกลใหญ่ระดับนี้ครับ มันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ขยายผล
ๆ แล้วนอกเหนือจากเรื่องเวลา ความท้าทายอื่น ๆ ที่ Oklo ยังต้องเจอมีอะไรบ้างคะ การที่ NRC ให้ผ่านเบื้องต้นนี่คือหมดห่วงเรื่องกฎระเบียบแล้วหรือยัง
ยังครับ ยังมีอีกเยอะเลย คือการผ่านขั้นตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ แต่ว่าขั้นตอนขอใบอนุญาตจริงเนี่ยมันก็จะเข้มข้นกว่านี้มาก แล้วก็มีเรื่องการยอมรับจากชุมชนด้วยนะครับ ถึงแม้จะบอกว่าปลอดภัย แต่การมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาอยู่ใกล้ๆ ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องสื่อสารกันเยอะ
อืม จริงด้วยค่ะ เรื่องการยอมรับนี่สำคัญมาก
ครับ แล้วก็มีความท้าทายทางเทคนิคในการสร้างจริง การเดินเครื่องจริง ให้ได้ตามแผน แล้วก็อย่าลืมว่ามีคู่แข่งอื่น ๆ ที่พัฒนา SMR เหมือนกัน ก็แข่งขันกันอยู่ครับ
ฟังดูแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะคะ มีทั้งเรื่องกฎระเบียบ เทคนิค การยอมรับ ไหนจะคู่แข่งอีก
ใช่ครับ เส้นทางยังอีกยาวไกล มีความเสี่ยงสูงอยู่พอสมควรเลย
แต่ในอีกมุม ถ้าเขาทำสำเร็จได้จริง ๆ ล่ะคะ โอกาสมันจะใหญ่ขนาดไหน
โอ้โห ถ้าทำได้มีโอกาสมหาศาลเลยครับ ลองนึกภาพว่าเรามีแหล่งพลังงานสะอาดที่มั่นคง แล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ ๆ เราได้เลย มันอาจจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมพลังงานไปเลยก็ได้ มันเลยเป็นเคสที่น่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับคนที่สนใจลงทุนระยะยาวในเทคโนโลยี ที่แบบว่ามีศักยภาพจะเปลี่ยนโลก แม้จะรู้ว่าเสี่ยงสูงก็ตาม
สรุปก็คือความคืบหน้าล่าสุดกับ NRC นี่เป็นก้าวสำคัญมาก ๆ เป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจน แต่ก็ยังเป็นแค่ก้าวแรก ๆ บนเส้นทางที่ยังอีกยาวไกลแล้วก็ท้าทายมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ เป็นเกมยาวที่ต้องจับตาดูกันต่อไป ทั้งความเสี่ยงทั้งโอกาสมันมีอยู่คู่กันเลยครับ
ค่ะ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะคะ สมมุติว่าถ้าวันหนึ่ง แนวคิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จิ๋วๆ แบบ Aurora Powerhouse เนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริงอย่างแพร่หลาย ตั้งอยู่ใกล้ๆชุมชนเราเลย สังคมเราจะเปลี่ยนไปไหมคะ ชุมชนจะรู้สึกยังไง จะปรับตัวกันแบบไหน กับการมีแหล่งพลังงานนิวเคลียร์เล็ก ๆ อยู่ข้างบ้าน ถึงแม้จะบอกว่าปลอดภัยมากๆก็ตาม อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่น่าขบคิดกันต่อนะคะ